เอาละครับ พาวุ้นเส้นมาซื้อ มาซื้อทอง คราวนี้ก็มาเจอ
ได้
กระบะเปิดท้ายขายลูกตาลครับอยู่ข้างทางครับ
เอา
เอาแบบนี้มันคือ
อันนั้นไม่เอาเอาอันนี้ ชอบมัน
เอาแบบไหนวุ้นเส้น
แม่ค้านี่น้ำอะไรคะ
น้ำตาลสดค่ะ
ไม่ใช่นะอะน้ำตาลสด
น้ำตาลสด
น้ำตาลสดนี่หมายถึงน้ำบักตาลนี่บอก
ก็น้ำของตาลไง
ไม่เคยเห็นนะ
ลองกินดูลองซื้อไปกินดู
ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชิมไหมไม่เคยชิม
ขวดยี่สิบห้าบาท
ชิมได้พี่อยู่ในกระติกมันมีที่แบบเย็นๆหน่อย
โอ้เย็นๆอยู่ในนี้ นี่กระติกนี้ลองลองเปิดดูเปิดดูกระติกนี้ เปิดดูเปิดดูตัวนี้
เดี๋ยว
เขาเปิดอย่างนี้
โอ้
<laughs> ไปแง่ของเขามั่ว
โอ๊ยเกือบแม่กะทิเขาห่างก็ดี
แม่ค้านี่บ้านนอกบ้านนอกเนี่ยเปิดไม่เป็นเลยเนี่ย
อ๋อ ไอ้นี่เอาไว้โชว์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยขีดมือสอยล่องไฟแล้วเด้อ งั้นเอาตัวนี้ไว้ให้เขาคืน อ๋อไม่รู้เรื่องเลย
ตัวนี้เขาตั้งไว้ให้รู้ว่ามีน้ำตาลด้วย
ใครจะไปรู้เนาะ
บอกไหมพี่
นะ เดี๋ยววันนี้วุ้นจะมา
อยู่ตรงนี้เลยครับ
แรกๆครั้งแรกเลยนะคะนี่จะมาชิมให้ดู
หน้าวิไลเกษตรนะครับเทคโนโลยีบุรีรัมย์
พี่มาขายตรงนี้ประจำเลยบอก
ค่ะขายตรงนี้ประจำ
มาขายได้กี่วันแล้วครับนี่
อันค่า ค่าบักตางนี่ได้ได้ไปเรียนมากบอก ฟันฟันฟันเองเหรอดอก
เออ
ตั้งแต่ฟันมานี่นิ้วเคยห่างไหมคะ หรอ
ครบครับ
โอ้ครบใช่ไหมคะนึกว่านึกว่านิ้วไม่มี
พ่อค้านี่ พ่อค้ามีเมียหรือยังพ่อค้าเนี่ย มีแล้วบ่
นี่แหละโอ๊ย
ไม่ผมเห็นเลือกพิกัดหน้าวิไลนี่ต้อง มันต้องแบบมีสาวออกมานะ
สาวๆเหรอ อุ้ยตี
เป็นยัง
เดี๋ยววุ้นถามก่อนว่า เป็นน้ำสดๆของมันเลยใช่ไหม
ค่ะเป็นน้ำตาลจากจันมะพร้าวไม่ใช่จากต้นตาลถ้าต้นตาลกินแล้วเมาอ่ะตัวนั้นอีกแบบหนึ่งเป็น
อ๋อ อ๋อเห็นไหมตีวุ้นบอกแล้ว
น้ำน้ำทำจากไหนนะ
จากจันมะพร้าวค่ะ
น้ำเฮ็ดจากบักข้าวมันบ่ได้ว่าเอามาจะได้หน่วยอันนี้เด้
เจ้
จากหน่วยอันนี้มันจะมันจะมันจะ
แมน
อ๋อนึกนึกว่าเอา
เมาค่ะ
แสดงว่าเฮานี่เข้าใจผิดเอาเข้าใจไหมได้
มาจาก
เอฟ ซี เด้อน้ำบักตาลนี่บ่แม่นเอาว่าจะได้หน่วยมันเด้
เออ
มันเป็นเฮ็ดจากมาบักพร้าวเฮ็ดมาจากน้ำบักพร้าว
ทำ
ขายยังไง
แต่มันเป็นน้ำตาล
น้ำของบักพร้าวมันจังไง
น้ำตาลสด
บอกร้อยหนึ่ง
บอกว่าถือ
นี่เรามาดูการผ่า
ค่ะ อยู่จังหวัดใดอยู่ในบุรีรัมย์สิ
จะเป็นคนบ้านไหน
มันยังไม่สอหาบ้านแล้วเหรอ
บอหาเราไปเข้าเป็นไปถ่ายคลิปพ่อบ้านเราเขาก็เออ
เออ พาไปพอแล้วก็จะได้โอ้นี่เด้เขาเขาคนที่หนาวิไลอีหยังเสียเนาะ
อยู่ข้างในสไลด์เองครับผม
แสลงโทน
อ๋อวุ้นเคยผ่าน
เส้นเส้นนางรองใช่ไหม
เส้นตรงไปนี่แหละครับ
โอประโคนชัยเส้นประโคนชัย
เคยไปซื้อกับข้าวอยู่หน้าตลาดที่มีทะเบียนติดอ่ะ
อ๋อ
ที่มันเขียนป้ายว่าใส่ สีหวานแห้ง
หนูอันนี้เอามาเต็มรถนี่จะจะหมดแล้วครับ
ระวังหูเด้อผู้กลางๆ
พี่ พี่ใส่หมวกบอกเฮ้ยระวังหูผมด้วยนะ
เอาสีชิมอร่อยแต่เขา
อร่อยไหม
มันสดชื่นมาก
อืม
ใส่น้ำแข็งมันจะไม่หวานขนาดนี้
จ้ามันจะจาง
โอ้
ใช่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันเย็นแล้วมันสดชื่น ไอ้นี่ได้แล้วใช่ไหมคะนี่
เอา
ได้แล้วค่ะพี่
โอ้มีโลโก้ด้วยนะคะ
อะไรนั่น กำปั้น
กำปั้น กำปั้นตาลสดน่าจะเป็นลูกชายใช่ไหมคะ
กำปั้น กำปั้นตาลสด
ใช่ค่ะ
นานเห็นไหมว่าแล้ว
โอ้ลูกชายไหมคะ น้องกำปั้นตาลสดนะครับปีกส่งด้วยนะครับ
ค่าเสียหายค่ะ อุ้ยบอกจนชื่อค่าเสียหายแล้วนะก็ยังไปขาเพิ่นอยู่เลย
เอาไว้เอาไว้โบกรถบ่ครับเนี่ยเอาไว้โบกรถข้างทางบ่
เคยเห็นเขาขายข้าวหลามไหม
เออเหมือนข้าวหลามอ่ะ
สาวขายข้าวหลามอ่ะที่อยู่ใน ติ๊กต็อก อ่ะที่ว่าอยู่แถวประโคนชัยแหม
อ๋อรู้จัก
ต่อไปเดี๋ยวไม่ถ้าไม่มีใครโบกเดี๋ยววุ้นจะมาตานค่ะ
ไม่พี่เขาบอกว่าถ้าจะรับจริงๆต้องทดสอบงานก่อนไปตรงนู้นเลยครับ
เอาโบกใช่ไหม
เออโบกโบกก่อนเลย
เขาจิกกระดาหัวเอาเลย
เอาไปโบกไปลองดู
ค่ะ ต้องทำท่าได้ไหม
ทำท่าด้วย
เดี๋ยวทดสอบนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ตาตามค่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมได้ไหม
<laughs> ได้แต่ต้องไปให้รถเห็น
ไม่เอาบัว อายเขา
<laughs> รับรองเบรกหัวทิ่มเลย
ไม่สวยไม่สวยเหมือนเขาไม่กล้าโบกสาวแตงโมก็มีแล้วเนาะ สาวแตงโมก็ห่อบักแตงโมใส่บิกินี่เนาะ สงสัยต่อไปเขาสิได้ห่อบักตาลแล้วก็โบก
แต่ว่าแม่ค้าเขาบอกว่าแค่นี้หนูก็สับไม่ทันแล้วพี่
ขายดีอยู่ดอกเราไหมคะ
แต่ แต่พี่ผู้ชายสองคนบอกว่าถ้าให้ดีต้องเอาสาววิไลออกมา
เอาบอกเขายังไม่ได้พูดเลย
ผมรู้
แค่ยิ้มใช่ไหม
<laughs>
พักส่วนแล้วเราส่วนนานไปแล้วเดี๋ยวแม่ค้ารำคาญ
ป่ะเรียบร้อย
ไปแล้วค่ะ
ได้ไปสองชุด อ้าวมันหมานนะครับเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ามีถ้าสาววิไลออกมากอะสกิดกันแน่เด้อ <laughs> ไปแล้วครับ นี่นะพี่พี่นี่เด้อนี่เด้อ
คนนอนอย่าง
ฮะ
คนนอนอย่างว่าหัน
ไม่เขาบอกว่าแกไปดูในช่อง นี่ครับ ตรงข้ามวิไลเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับ ตาลสดตาลสดเดี๋ยวต่อไปเราก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยรถแมคโครบูมยาวสองคันนี้นะครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละ เขาทำอะไรกันเจอกันไหมครับ สนุกสนานเฮฮาพ่อค้าขายตาลครับ